รับคนละครึ่งได้ค่ะ
สแกนได้เลยค่ะลูกค้า ไก่ทอดกันไหมคะสิบบาทกันเลย เรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะ ไก่ทอดกันไหมคะสิบบาทกันเลยค่ะเลือกได้ถามได้เลย ไก่ทอดกันไหมคะสิบบาทสิบบาทเลือกได้ถามได้กันเลยค่ะ ล้วนๆก็มีนะสิบบาทเลย
น้องเล็กห้าสิบบาทค่ะ
น้องเล็กห้าสิบนะคะ
ตังมาค่ะตังมาค่ะ ห้าสิบบาท
ห้าชิ้นห้าสิบค่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ห้าสิบบาท
สวัสดีครับผม
ถือลูก
เลือกก่อนนะสิบบาทเลยค่ะ
น้องเลือกได้เลยลูกวิงแซ่บใหม่ๆเลยสิบบาท
ขอบคุณนะคะ ไก่ทอดไหมคะสิบบาทสิบบาทเลือกได้ถามได้กันเลยค่ะ
หนูหนูหนูกระปิกน้องเล็กกระปิกให้แม่ก่อนหมดแล้ว
ไก่ทอดกันไหมคะสิบบาทกันเลยค่ะ
หกชิ้นนะครับ หกชิ้นหกสิบเลยลูก ไก่ปรุงรสอร่อยอร่อยทางนี้กันเลยนะคะชิ้นละสิบบาทเท่านั้นค่ะอ้าสวัสดีค่ะ มาแล้วลูกค้าวี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ พีสวัสดีค่ะ ดูยิ้ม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 
ใส่แมสดี
โอเคมาแล้วลูกขอบคุณครับ
เรียบร้อยค่ะ
อันนี้สองชิ้นหรือชิ้นหนึ่งคะ สามชิ้นค่ะ
ค่ะสามสิบบาทค่ะคนละครึ่งไหมคะมา
คนละครึ่งนะ อ่ะอ่ะถือ
อ่ะอ่ะอ่ะถือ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  ดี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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออฟระวังโดนถาดแม่
มากันเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าของที่ร้าน
ใช่แล้ว เลือกได้เลยค่ะชิ้นละสิบบาทที่รัก
ป้าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
มาแล้วมือโปร
อ๋อ
อ่ะได้ลูก
เอาอะไรนะจ๊ะ
อุ้ยว่าไงที่รัก ไม่ว่างเลยที่รักไม่ว่างไม่ว่างเอาว่ามาคุยมา
ไก่ป๊อปเนาะ
คุยเลยคุยเลยคุยได้
อันนี้อันนี้โรยผงไหม ใส่วิงแซ่บใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ให้พี่พรให้เบอร์โทรไปแล้วก็โทรมาจองล็อก
โรยไปเลยไหมหรือว่าผงแยก
เออโทรมาจองล็อกเออจะขายอะไรบอกไปจะช่วยดูให้
ได้
อ๋อขนมจีนตั้งร้านใช่ไหม อือฮึอือฮึเข้าใจเข้าใจโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับสักประมาณสามสี่ทุ่ม
ด้านหลังนี้ก็ทอดกันเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่า
โอเค ได้เลยที่รักได้เลยเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เช่นนั้นเอาไม่ทันแน่นอน เพราะว่ามา
คนละครึ่งปะคะ
กระทะหนึ่งนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับ
ไม่กินไม่เป็น
แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด
อันนี้คนละครึ่งไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่
สี่สิบบาทค่ะ
หกสิบพี่พรขอสี่สิบครับ
ที่รักมีเหรียญสิบไหมลูก
ดูก่อนนะ
ป้าป้าหมดก๊อกแล้ว
มี
ให้ไปห้าสิบน้องไปเลย
โอเค ขอบคุณครับ
วันนี้คนสวยไม่กินด้วยเหรอ อ๋ออ๋อ
รับอะไรดีครับ หยิบได้เลยเลยนะครับ
แล้วได้เลยค่ะชิ้นละสิบบาทสิบบาทค่ะมาแล้วค่ะพี่ขาขอบพระคุณมากค่ะ ลูกค้าเราหน้าตาดีสวยทุกคน
<laughs> เขากินไก่ H&S
ไก่ทอดสุดเด็ด H&S
อันนี้น้องยี่สิบใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม ไก่แซ่บมาแล้ว
ดูนะครับ
เอาน้องแซบร้อนๆไหมรอไหม ไก่ทอดไหมจ้าชิ้นละสิบบาทจ้า สแกนคนละครึ่งได้นะครับ รับอะไรดีครับสแกนคนละครึ่งได้นะครับ
ก็ต้องยอมรับกันนะครับว่ามาตรการนี้ช่วยพ่อค้าแม่ขายได้ดีมาก
ชิ้นละสิบบาท รอ รอน้องแซบไหมรอ อันนี้น่องยี่สิบอันนี้น่องใหญ่ยี่สิบห้าครับ ปีกสิบบาทไม่มีกระดูกสิบบาทเหมือนเดิมครับ
อันนี้เป็นวิงแซบน่องนะคะ ร้อนๆกันเลย
ส่งมาได้เลยนะครับ
กินไหม
ได้ครับผม อันนี้ สาม สี่ชิ้นนะครับ สี่สิบบาทเนาะเดี๋ยวสักครู่นะครับ วางได้เลยครับเดี๋ยว คนละครึ่งนะครับ อันนี้ของคุณพี่ อ่าสองสามสี่ห้าห้าชิ้นครับผม
มาแล้วค่ะ
เรียบร้อยครับผมขอบคุณครับครับ
โอเคครับ คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
หกชิ้นเนาะ
Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
ครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ต่อไปนี้ก็จะ
สี่สิบบาทค่ะลูก
หลากหลายมากขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะคนสวย
คลิปที่แอดนำเสนอ
สี่สิบความหกสิบแบงค์ย่อยหมด
ขอบคุณนะคะลูกเพิ่มได้นะ
ไม่ได้ถามสี่เลยก็ได้
ห้าชิ้นนะครับทอนสิบบาทครับผมขอบคุณนะครับ ครับ
ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ข้าวเหนียวไม่มีจ้าวันนี้ไม่ได้นึ่ง
สี่สิบบาท
อันนี้สี่ชิ้นเนาะสี่สิบครับผมขอบคุณนะครับ
ครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ